หลังจากการต่อสู้ทางลอสวอร์และมีเดียมที่สามารถเอาชนะบาลลอยได้แล้ว ซึ่งสนามรบของคู่ของผมอยู่ที่เขตตะวันตกเฉียงใต้ และแล้วนะผมก็จะเบนเข็มกันมาที่จุดทางใต้กันบ้าง ซึ่งจุดทางใต้นะผมเป็นการปะทะกันระหว่างทางกาฟิลแล้วก็ทางเบดิดีนแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์ลำดับที่ เก้า ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในร่างของทางเมโซเลีย โดยก่อนการต่อสู้นะครับผมผมน่าจะขออธิบายความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์มังกรสักหน่อย โดยเหตุผลที่จำนวนมังกรลดลงในปัจจุบันนะครับผมมันนั้นมีรากฐานมาจากตำนานที่ว่าเรดดาบศักดิ์สิทธิ์ในตำนานนั้น ในอดีตกาลแล้วเรดนั้นชอบกินเนื้อมังกรไปอย่างมาก เขานั้นจึงได้ทำการออกล่ามังกรอย่างโหดเหี้ยมอย่างไร้การควบคุมส่งผลให้เผ่าพันธุ์มังกรจำนวนมากนั้นต่างก็แห่ไปทำการแก้แค้นเขา แต่ก็ถูกเรดนั้นสังหารจนหมดสิ้น และต่อมาเรดนะผมก็ได้ไปมีเรื่องกับแม่มดแห่งความเกียจค้านทำให้เขานะผมได้ถูกขับไล่ไปยังน้ำตกขนาดใหญ่ โดยตอนนี้ผมมังกรที่รอดชีวิตเพียงไม่กี่ตัวนั้น บางตัวนั้นก็ได้ไปซ่อนอยู่ในถ้ำหรือบางตัวอย่างเช่น มังกรโวกานิก้านะผมก็ได้ทำการผูกมิตรกับมนุษย์แล้วค่อยๆวิวัฒนาการกลายเป็นมนุษย์มังกร ซึ่งทางเบเดดีนนั้นก็เช่นกัน เบเดดีนนั้นถือว่าเป็นมังกรที่มีอายุน้อยที่สุดที่มีชีวิตรอดในปัจจุบัน โดยก่อนการต่อสู้จะเริ่มต้นนะครับผมทางไฮเคลนั้นได้ถูกโจมตีโดยทางเบเดดีน ในช่วงเวลาคับขันนี้เองครับผมทางกาฟิลนั้นก็ได้โผล่มาช่วยเขาเผชิญหน้ากับทางเบเดดีนนั่นเองเมนกาฟิลนี่เองครับผมเบเดดีนผมได้ทำการโจมตีด้วยลมหายใจมังกร ซึ่งเป็นลมหายใจอันยาวเหยียดนะผมพุ่งโจมตีใส่ทางกาฟิลโดยไม่ทันตั้งตัว แต่ทางกาฟิลก็สังเกตและสามารถหลบได้ทัน และสามารถทำการคว้าอาคารหรือบ้านเรือนรอบๆนะผมมาทำการป้องกันและทำการขว้างใส่ทางเบเดดีนได้อีกด้วยจนกระทั่งได้โอกาสนะผมทางกาฟิลนั้นก็กระโดดเข้าโจมตีใส่ทางเบเดดีนแต่ก็ถูกทางเบเดดีนนั้นจับทางได้ เธอนะผมได้ใช้กรงเล็บทั้งสองข้างของเธอนั้นทำการบีบตัวกาฟิลแต่กาฟิลนะผมก็สามารถชกกลับไปได้ด้วยหมัดของเขา สามารถต้านทานการโจมตีเอาไว้ได้ เมื่อเห็นดังนั้นเองผลทางเบเดดีนนั้นจะได้ตกตะลึงเป็นอย่างมากจึงได้ทำการใช้หางและหมูฟาดไปที่กาฟิลจนทำให้กาฟิลนั้นกระเด็นไปกระแทกกับกำแพงเมือง ซึ่งแรงกระแทกนี่เองครับผมก็ทำให้ทางกาฟิลนั้นจมูกหักและฟันหักเลยทีเดียวไฮเคลนะผมวิ่งมาดูอาการทางกาฟิลแล้วพบว่ากาฟิลนั้นยังไม่ตายไฮเคลแล้วผมได้ถามว่าทำไมกาฟิลนั้นถึงกลับมากาฟิลแล้วผมก็เลยตอบกับไฮเคลไปว่าแกก็กลับมาไม่ใช่หรือไง และแถมแกก็ยังถือดาบอยู่อีก ซึ่งทางกาฟิลแล้วผมก็หวังอย่างลึกๆว่าในในจิตใจของทางพ่อของไลฮาร์ดแต่ทางไฮเคลนั่นยังคงมีความหวังเหลืออยู่ และในขณะนั้นเองผมทำไปได้ดีนะก็เริ่มทำการเริ่มโจมตีครั้งหนึ่งกาฟิลแล้วผมได้ทำการผลักไฮเคลออกไปก่อนที่กาฟิลแล้วผมจะกระโดดออกจากกำแพงไปต่อยหน้าทางเบเดดีนเต็มๆซึ่งทำให้จมูกเบเดดีนนั้นหักตอนที่ทางกาฟิลแล้วผมจะได้ตะโกนตอบคำถามกับทางไฮเคลไปว่าเขานั่นน่ะกลับมาเพราะว่าหัวหน้านั้นสั่งให้มา ซึ่งหัวหน้าที่ว่าหมายถึงซูบารุนะครับผมและได้บอกไปว่าในที่นี่นั้นเขาจัดการเอง ส่วนไฮเคลแล้วผมพอได้ยินดังนั้นจะได้ทรุดลงไปนั่งกับพื้นเลย ตัวสั่นมองกาฟิลราวกับคนบ้า แต่ทางไฮเคลนะผมก็ยังกำดาบแน่น ซึ่งทางเบเดดีนนะผมก็ยังไม่ยอมแพ้ใช้หางของเธอนั้นฟาดไปที่กาฟิลครั้งหนึ่ง แต่ทางกาฟิลแล้วผมก็สามารถจับหางเธอไว้ได้ แล้วก็ทำการเหวี่ยงเบเดดีนนะผมไปกระแทกกับกำแพง ซึ่งการที่มังกรตัวใหญ่อย่างทางเมซูเลียโดนเหวี่ยงไปนี้นั้นถือว่าเป็นความอัปยศอย่างยิ่งทำนั้นเองผมกลางกาฟิลนั้นก็ได้ประกาศตัวเองว่าเขานั้นก็คือโล่อันศักดิ์สิทธิ์ และในระหว่างการต่อสู้ทั้งคู่นี้เองครับผมกาฟิลนั้นก็พยายามให้ลมหายใจของมังกรของทางเมซูเลียนั้นยิงออกไปนอกเมืองเพื่อลดความเสียหาย แต่ทางเบเดดีนผมก็ได้สังเกตเห็นจุดนี้ จึงปล่อยลมหายใจมังกรของผมพุ่งไปยังพระราชวังคริสตัลพาเลสเพราะเธอนั้นรู้ว่าทางกาฟิลนั้นไม่อยากให้เกิดความเสียหายจึงได้ทำการโจมตีนี้ไปยังพระราชวังคริสตัลพาเลสเลยผมเพื่อที่จะล่อกาฟิลนั่นเอง แล้วก็ไปเป็นตามดังคาดนะครับผมกาฟิลแล้วผมก็ได้พุ่งเข้ามาขวางลมหายใจอันทรงพลังของทางเมโซเลียเอาไว้ได้ ซึ่งทางกาฟิลแล้วผมก็ได้ยืนขวางด้วยสองขาของเขาพร้อมกับยกมือที่สวมเกราะสีเงินนะครับผม ขึ้นมาป้องกันเพราะการทำการดูดซับมานาจากพื้นดินนะผมด้วยพลังอันทรงพลังนั่นเองและสามารถต้านทานลมหายใจทางเมโซเลียเอาไว้ได้ก่อนที่ทางกาฟิลนะผมจะก้าวเดินฝ่าทางลมหายใจมังกรนั้นไปหาทางเมดิดีนเมื่อเห็นทางกาฟิลเดินเข้ามานี่เองครับผมลมหายใจมังกรของทางเมโซเลียนะผมที่กำลังปล่อยใส่ทางกาฟิลนี้นั้นรู้สึกว่ามันกำลังสั่นคลอนเล็กน้อยและเมื่อกาฟิลรู้สึกว่าลมหายใจมาได้ขาดตอนนี้เองครับผมกาฟิลนะผมจะได้ทำการผลักมือขึ้นและลมหายใจมังกรนั้นก็ได้พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าทำให้ทางเมดิดีนที่อยู่ในร่างเมโซเลียตอนนี้ผมอึ้งเป็นอย่างมากมองดูร่างของทางกาฟิลที่เต็มไปด้วยไอสีขาวมีรอยไหม้เกรียมทั้งตัวกำลังยืนปกป้องถนนในเมืองหลวงซึ่งทางไฮเคลนะผมที่ทรุดอยู่ด้านข้างนั้นก็ถึงกับขนาดล้อไปเลยว่าแกบ้าไปแล้วหรือไงกาฟิลน่ะสามารถอยู่ลมหายใจมังกรที่สามารถทำลายเมืองทั้งเมืองไว้ได้อย่างนั้นเหรอนายน่ะเป็นเทพสงครามใช่ไหมซึ่งคำพูดนี้เองครับผมก็ได้กระทบจิตใจทางเมดิดีนเป็นอย่างมากความจริงแล้วลมหายใจของเธอน่ะไม่สามารถทำลายกาฟิลได้เลยโดยในความเป็นจริงนะครับผมเมโซเลียนั้นกลับเพิ่งนึกได้ว่าเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดว่าลมหายใจมังกรที่เธอนั้นน่ะได้ปล่อยไปทางพระราชวังคริสตัลพาเลซถ้าเกิดว่าไม่ได้กาฟิลมาหยุดเอาไว้แล้วก็ก็เท่ากับว่าในพระราชวังคริสตัลน่ะได้เก็บร่างจริงของเธอบาลาลอยและรวมไปถึงมังกรคาริลอนอยู่นั้นน่ะก็จะถูกทำลายไปด้วยสิซึ่งทำให้ทางเมโซเลียผมตอนนี้รู้สึกสติแตกมีแต่พูดซ้ำๆว่าไม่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 ซึ่งกาฟิลแล้วผมก็ถึงขนาดงงแล้วบอกไปว่าเธอนั่นน่ะกำลังพูดบ้าอะไรอยู่เมโซเลียแล้วผมจะได้ตอบไปว่าทั้งหมดที่เธอทำทุกอย่างนี้ก็เพื่อทำเพื่อบาลาลอยเท่านั้นก่อนที่ทางเมโซเลียผมจะได้กระพือปีกขึ้นไปบนท้องฟ้าซึ่งเบื้องหน้าของทางเมโซเลียนะผมก็คือเมฆดำขนาดใหญ่ที่กำลังก่อตัวซึ่งอันที่จริงเนี่ยนะครับผมเมฆนี้นั้นก็เต็มไปด้วยมานาที่เธอนั้นได้สะสมเอาไว้และด้วยความหุนหันพลันแล่นของเธอเมื่อตะกี้นี้นะผมเธอนั้นจะใจที่ทำการรวบรวมพลังทั้งหมดทุ่มลงสู่พื้นดินแม้ว่ามันน่าจะเกินกว่าที่เธอนั้นสามารถควบคุมได้ก็ตามซึ่งการปล่อยพลังลงมานี้นั้นมันน่าจะกลายเป็นก้อนพลังงานขนาดมหึมานะครับผมซึ่งทางเมโซเลียก็ถึงขนาดคิดได้เลยว่าเพราะเพียงแค่บาลาลอยรอดก็เพียงพอแล้วก่อนที่เธอนะผมจะได้ทำการส่งเสียงโห่ร้องของมังกรดังลงมาจากท้องฟ้าราวกับร่ำไห้ซึ่งมนุษย์เล็กๆอย่างทางกาฟีนะผมก็ได้มองขึ้นไปบนท้องฟ้าตัวขนลุกซู่ทันทีที่เขาเห็นมังกรเมคาเมโซเลียนะผมกำลังรวบรวมเมฆสีดำมาวนรอบๆนั้นทำให้ร่างกายทางกาฟิลนั้นเดือดพล่านพลังแห่งการทำลายของเมฆนั้นนะเพียงพอที่จะทำลายทุกอย่างที่เขานั้นปกป้องแต่ทันใดนั้นเองครับผมข้างกาฟิลนั้นก็ได้สัมผัสได้เลยว่าเดี๋ยวก่อนนะมังกรเมคาเมโซเลียน่ะเป็นมังกรที่โลดแล่นอยู่ในท้องฟ้ามานานกว่าหลายร้อยปีเลยไม่ใช่หรือไงแต่ทำไมท่าทีมันนั้นดูแปลกๆจังซึ่งเขานั้นก็รู้ได้เลยว่าท่าทีแบบนี้น่ะมันเรียกว่าท่าทีความรู้สึกจากการที่ได้อยู่กับพวกพ้องนั่นเองทางด้านกาฟิลนะผมจึงสรุปได้เลยว่าแม้ว่าร่างกายนั้นจะเป็นทางเมโซเลียแต่ว่าจิตใจที่ทำการควบคุมมันนั้นก็คือทางเมเดดีนและตอนนี้เขานั้นก็เข้าใจแล้วว่าทำไมซูบารุนั้นถึงเลือกให้เขานั้นมาจัดการกับมังกรเมคาเพราะตอนนี้ว่าเธอนั้นกำลังร้องไห้และทำการปกป้องโลกของเธอเมื่อเห็นดังนั้นเองครับผมทางกาฟิลนั้นก็ได้มองรอบตัวซึ่งตอนนี้ครับผมเมืองหลวงนั้นก็อยู่ในสภาวะพังพินาศเขานั้นผมจะได้ไปขอความช่วยเหลือจากไฮเคลและบอกไปว่าลุงช่วยเขาหน่อยเขานั้นต้องการบินไปที่นั่นซึ่งทางไฮเคลนะผมก็ตกใจไปแล้วและบอกไปว่าแกนั้นพูดอะไรมันเป็นไปไม่ได้หรอกแกไม่เห็นหรอว่ามันสูงแค่ไหนและตอนนี้ผมเมฆสีดำบนท้องฟ้านั้นกำลังเปลี่ยนท้องฟ้าให้กลายเป็นสีน้ำเงินอมม่วงราวกับวันสิ้นโลกและหลังจากนั้นเองครับผมกาฟิลนั้นก็ได้คว้าไหล่ทางไฮเคลและบอกไปว่าถ้าเขาไม่ยอมแพ้ลุงนั่นน่ะก็ไม่ต้องยอมแพ้ด้วยเช่นเดียวกันและอย่างที่ซูบารุบอกไว้ทุกที่นั่นน่ะคือจุดชี้ชะตาจริงๆและตอนนี้นะผมท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยเมฆดำนะก็กลายเป็นฝนดาบแห่งการทำลายล้างที่มันนั้นได้กระจัดกระจายแล้วผมไปทั่วเมืองซึ่งพลังนี้นะของทางเมโซเลียก็สร้างมาจากทางน้ำตาเมโซเลียผมได้เปล่งเสียงโห่ร้องร่ำไห้ออกมา เพราะหากว่าการโจมตีนี้สำเร็จแล้วก็เมืองหลวงครึ่งหนึ่งนั้นจะได้ถูกทำลายจะนำความพ่ายแพ้มาสู่จักรวรรดิหลังจากนั้นเองครับผมทางกาฟิลนั้นก็ได้ทำการเล็งเป้าไปที่จุดศูนย์กลางของพายุเขานั้นผมได้รู้สึกถึงพลังจากพื้นดินรวบรวมพลังทุกอย่างที่เขามีนะผมใช้สองเท้านั้นเหยียบดาบที่อยู่ในฝักของทางไฮเคลก่อนที่ทางไฮเคลกับทางกาฟิลนะผมจะทำการใช้แรงเหวี่ยงอย่างมหาศาลนั้นพุ่งเข้าไปณจุดศูนย์กลางโดยตรงกาฟิลนั้นไม่มองตาคู่ต่อสู้เสียด้วยซ้ำเขานั้นผมได้ทำการพุ่งฝ่าเมฆดำด้วยหมัดสีน้ำเงินของเขาพุ่งเข้าไปประจันหน้ากับทางเมเดดีนและกาฟิลนะผมทันทีที่ได้มองตาของทางมังกรเมโซเลียนั้นเขานั้นก็ได้ยิ้มออกมาและบอกไปว่ากินหมัดเขาซะและและช่วยเล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟังหน่อยอย่างที่ฉันนั้นเล่าให้พวกหัวหน้าฟังหลังจากนั้นเองผมท้องฟ้าได้ปกคลุมไปด้วยเมฆดำแล้วก็ได้หายไปกลับมากลายเป็นสีน้ำเงินอีกครั้งหนึ่ง
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ